นี่ว่าอยู่นี่เคยให้บ่ค่อยผิดปานใดหรอกวะ
ครับ
ธรรมดาเนี่ยถูกแน่ผิดแน่เนาะเราอย่าไปคิดอะไรมาก
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าโอ้ยถือตลอดบ่หรอกแล้วแต่จังหวะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งเราเป็นเลขลำเลขฟ้อนบ่แม่นเลขเก่ง
จ้ะ
อ๋อ
100 ล้านเปอร์เซ็นต์คือเขา
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามันเข้ามันก็เข้าอยู่ตรงๆก็ดี
มันเข้าตรงๆอยู่เนาะคุณพ่อเนาะ
ก็หาเองซื้อเองลำเอง
ครับ
ค่ะ
มั่นใจตัวเองสร้างอย่างนี้แหละทาสีทาอะไรไปตามวัดอะไรต่างๆ
ครับ
ค่ะ
ผมจะทำอย่างนี้
อ๋อครับ
จะไม่ได้แบบ เอามาผู้นั้นมาซ้อยแน่ก็แล้วแต่ศรัทธามีก็เอาไม่มีก็แล้วไป
ครับ
คือเราหาซื้ออยู่แล้วทำของเราอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับแต่ว่ามื้อนี้ได้สิได้รำนำบ่ครับรำเนาะครับเนาะ
ลำครับเดี๋ยวทาเสร็จเดี๋ยวลำต้นตะเคียน
อ๋อสิไปรำต้นตะเคียน
อืม
ครับขอเพิ่นน่ะนะ
นะครับเนาะ ครับมาเบิ่งบรรยากาศคุณพ่อแล้วก็ลูกสาวนะครับเนาะทาสีซอยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
องค์อันนี้เพิ่นเอิ้นองค์ปู่อิหยังก่อครับ
องค์ปู่ฤาษีไผ่
องค์ปู่ฤาษีไพ
ปู่ไผ่
องค์ปู่ไผ่นะครับเนาะ
นะคะ
ครับปู่ไผ่
คุณพ่อได้มาทาสีนะคะ ก็ได้โชคได้ลาภที่วัดป่าก็เลยได้กลับมาทาสีให้
เป็นไงซินโด
ปู่องค์ไผ่นะคะ
ลงทุนตัวได้แล้วงวด ว่าผมพูดว่าจะทา
ครับ
ข้างนอกทาแล้วนี่ทา เหลืออยู่ข้างในสององค์
เหลืออยู่ข้างในสององค์เนาะพ่อเนาะ
ค่ะตอนนี้ก็ติดตามปู่ผาแดงมาขอ
ล่ำก่อนจะมาทา
ก็คือสิไปรำให้ปู่เพิ่นก่อนจั่งสิมาทาอีกเนาะพ่อเนาะ
แนวทางนะคะ ค่ะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะไปรำให้ปู่นะคะค่ะตอนนี้ ปู่ผาแดงก็ขอทาสี ก่อนนะคะ ค่ะยังไงก็เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับทางช่องของเอ็ดดาพารวยด้วยนะคะ
อยู่ไปอยู่อุบลก็ไปทาอยู่วัดอยู่อำนาจเจริญอันนั้นก็องค์ใหญ่อันนั้นทาผู้เดีย้ว
โอ ก็องค์ใหญ่ก็ทาผู้เดียวนะครับเนาะ
ผมทำผู้เดียวหมดเจดีย์ผมก็สร้างคนเดียวสร้างอยู่ในครอบครัวนี่แหละ
ครับ
ชอบที่วัดไหนที่แม่นั้นก็ไปพูดเองทำเองเนี่ยนะเห็นมันไม่สวยไม่งามก็ทำให้เพื่อนนะ
ครับ
ก็ไม่เอาค่าจงค่าจ้างอะไรหรอกเอาแรงงานเราเนี่ยทำเองด้วยศรัทธาเนาะ
เด็ดๆกับปู่ผา
เรามาด้วยศรัทธา
ค่ะ
แดง
เด็ดอยู่ดอกมันนี่ต้นตะเคียนเคยหายตลอดถูกตลอด
กับปู่ผาแดง
โอ้ค่ะ
อ๋อต้นตะเคียนนี่เคยให้ตลอดเนาะคุณพ่อเนาะ
ให้ตลอดเขาถึงเลข อะไรเลขฮานอยเลขอะไรเข้าบ่อยเด้
อืม
โอ้เข้าทุกเลขห้าน้อยเลขอิหยังก็เข้าบ่อยนะครับเนาะ
เขายุ ครับเข้าตลอดครับแต่ผมว่าต้นตะเคียนเข้าตลอดครับ
โอ้นะครับคันคุณพ่อมานี่ต้นตะเคียนนี่เข้าตลอด
เลขหน้าเลขหลังเข้า
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไห้กับเพิ่นไห้วะเข้าบ่ได้ไห้หรอวะ
โอ้
เขาขอได้จังซั่นเนาะ
อ๋อขอได้จั่งซั้นเนาะครับก็คือภูมิปู่เพิ่นบอกนะครับเนาะ
ผู้บูบอกเขากับบูเพื่อกันนี่ก็หาซื้อเหมือนกัน
ครับ
เราก็หาไปซื้อ อาเซียนดู ของขวัญนี่เอามาให้แล้วนี่เดี๋ยวสิว่าตัว
ตอนนี้ก็เคี้ยวหมากนะคะเคี้ยวหมากแล้วก็ จะรอบสองนะคะจะมีรอบสองก็คือคัดตัวเน้นๆมาฝาก FC ทุกท่านนะคะ
มาแล้ว มาแล้ว หมอลำมาแล้วพี่น้อง
ค่ะอันนี้คือ ปู่ผาแดงค่ะ
ปูมาแล้วปูมาแล้ว ปูมาแล้วเอา ปูมาแล้วเคี่ยวหมากแล้วสูบยาแล้วพี่น้อง เคี่ยวหมากแล้วสูบยาแล้วปูมาเน้นให้แล้ว ปูมาแล้วพี่น้องปูของแท้เด้บัดนี้มาแล้วมาแล้ว ปูมาแล้วพี่น้องปูมาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วปูผาแดงตัวนี้
เอาปูมาแล้วนะครับเด้อปูมาแล้ว
ปูผาแดงของแท้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
เอา
ตอนนี้ปู่มาแล้วนะคะปู่ของแท้นะคะ
ปูสิให้โชคให้ลาภอีหยังนะครับเอาปูเต้นมังกรละปู
ปู่ของแท้นะคะ ปู่ของแท้นะ
ปูผาแดงของแท้เด้อพี่น้องบ่แม่นของปลอมของแท้เลยเด้อเนี่ย
ยาวปูยาว
มาแล้วมาแล้ว เอา นางไออยู่ไสล่ะนางไออ่ะ
นี่แหละนางไอ
เอาไปแม่นางไอ มาแท้มาแท้มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เกี่ยวหมากสูบยา เอาแล้วเอาแล้ว แนมมือเด้อพี่น้องเด้อแนมมือเด้อพี่น้องเด้อแนมมือเด้อ
ค่ะสังเกตตรงพื้นนะคะสังเกตตรงพื้นนะคะ
แนมมือเด้อค่ะแนมมือ
ว่าปู่ผาแดงจะเขียนตัวไหนให้นะคะสังเกตตรงพื้นนะคะ
แนมมือเด้อค่ะแนมมือ
ค่ะ สังเกตตรงพื้นนะคะ
ปูผาแดงค่ะปูผาแดงของแท้เลยค่ะ
ค่ะ สังเกตตรงพื้นนะคะ สังเกตดูพื้นดีๆนะคะ ว่าจะมีตัวไหนนะคะ จับจ้องที่พื้นอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้นะคะ
ศูนย์ศูนย์หยังเนาะ09
บ่แมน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 
บ่แมนบ่แมนนะครับ
หนึ่ง
1
9นะคะ เป็นเลข9นะคะ
หนึ่งแล้วหนึ่ง
1 9
8
แปด
9 8บางคนก็ตีเป็น1นะคะบางคนก็ตีเป็น 1 นะคะ
1 8 1 8 1 8
14พี่น้อง14แปดไทยบ่
เลขแปดไทยจ้ะ
แปดไทยบ่
เลขหนึ่งไทยเลขแปดไทย บ่แม่นเลขแปด เลขแปด
1 8 1
เบิ่งมือเด้อเบิ่งมือปูเด้อ เบิ่งมือแล้วก็เบิ่งดินเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เอาละพี่น้องแนมมือค่ะพี่น้องแนมมือค่ะ แนมมือเด้อจ้าแนมมือ
ค่ะอันนี้เลข6นะคะ
เจ็ด
7
เขียน14 18เนาะคือ รับ
แปดแปด
แปด
แปด
แปดบ่
7 7
8 ว่าซั่นพี่น้อง FC
6 7 2
6 7 2 7 2นะครับ ปูเขียนให้นะครับสามตัวบนนะครับ
การถูกเลข
ใจผู้ลงทุน
672นะครับ 672นะครับเด้อ
ใจผู้ที่ลงทุนไปเยอะแล้วนะครับ ใจผู้ที่ลงทุนไปหลายแล้วครับ672นะครับสามตัวนะครับ
672ค่ะพี่น้องคะ
18แต่ว่าแอดเบิ่งเป็น14บัด
ทั้งนี้เบิ่งบ่ชัดแต่พี่น้องก็ลุ้นว่า18ว่าซั่น
18672นะครับเด้อ
ตัวไหนคะ
18672
14ก็อย่าลืมนะพี่น้อง FC
ลงสองตัวโหลดมันเบิ่งบ่ชัด14กับ18เด้อค่ะสองตัวสามตัวก็คือ
18672นะครับเนาะ
772
672
672ค่ะ เพิ่นมาย่ำให้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะนี่ย้ำให้นะคะ รอบสองนะคะ เป็น18นะคะแล้ว672นะคะ
มาเขียนให้เองเลยกับมือเลยเด้อ
สำหรับเจตูก็ว่าสิจับมันตัวนี้ละคันมันบ่เต็มก่อน
ค่ะนี่ก็เป็นรอบสองนะคะ18แล้วก็672นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ